เรายังคงติดตามกับคดีตบทรัพย์อธิบดีกรมการข้าวนะครับวันนี้นายอัจฉริยะแฉ2รายชื่อที่เป็นข้าราชการภายในกระทรวงเกษตรซึ่งจะส่งข้อมูลการตบทรัพย์ให้กับแก๊งตบทรัพย์เอาไปไถตังอธิบดีอีกทีหนึ่งตำรวจจะออกหมายจับแก๊งพี่ศรีเพิ่มเติมด้วยนะครับ นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเดินทางเข้าพบพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเพื่อนำรายชื่อข้าราชการกระทรวงเกษตรจำนวน2รายมามอบให้หลังเชื่อว่าทั้งสองเป็นคนให้ข้อมูลการทุจริตโครงการต่างๆในกรมการข้าวและกรมฝนหลวงมอบให้กับนายเอกลักษณ์หรือว่าเอกปากน้ำหนึ่งในผู้ต้องหาคดีตบทรัพย์อธิบดีกรมการข้าวนายอัจฉริยะเผยว่าหากข้อมูลที่ส่งไปให้เอาไปตรวจสอบในเชิงลึกต่อเชื่อว่าน่าจะเห็นอะไรนอกเหนือจากคดีตบทรัพย์อธิบดีกรมการข้าวด้วย ด้านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติยังเผยความคืบหน้าทางคดีครับว่าได้ออกหมายเรียกพยานเข้าให้ปากคำทั้งพลเรือนและข้าราชการกว่า10ปากแล้วคาดว่าจะขอศาลออกหมายจับเพิ่มในวันพุธหรือพฤหัสบดีนี้ ทางนี้ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางยังได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนขึ้นมาช่วยตำรวจปปป.ทำงานด้วยเพื่อให้สามารถสืบสวนสอบสวนและสรุปสำนวนคดีส่งพนักงานอัยการได้ทันตามกรอบเวลาที่กำหนดเนื่องจากคดีมีพยานหลักฐานค่อนข้างมากครับ